สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ กับสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะน้องมือนีนะคะกับมาติดตามความฝันของพอลลี่แล้วนะคะเพิ่งติดตามไปประมาณ2-3มื้อที่แล้วนะคะ แต่ว่า ก็มีนะคะ ทาง ช่องเบาแอมลอทงนะคะ กับพี่ทองมีสามดาวนะคะเพิ่นได้ติดต่อมานะคะ ว่าพอเพิ่นฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคันแม่นคุณพ่อนะคะ หรือว่า คุณป้าคุณนาคุณอานะคะ ที่มินได้ไปติดตามคันแม่นฝันอีกนะคะบ่ว่าจะไปกี่รอบไม่มีก็ต้องไปติดตามนะคะ เพราะว่าเพื่อจะได้บ่พลาด ช็อตเด็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะช็อตเด็ดในแต่ละ week แต่ละงวดของแต่ละบุคคลนั้นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะจะได้อัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะมาเปลี่ยนตัวเลขหรือว่าตัวเลขตัวเก่าหรือว่าย้ำนะคะ หรือว่าเน้นๆฟันธงให้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้นะคะมินกาจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามไปสอบถามความฝันกับพอลลี่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า พอฝันว่าอีหยังฝันเกี่ยวกับอีหยังนะคะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้นะคะอากาศร้อนมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะฝนสิตกนะคะอากาศเอา หน้ามันนะคะท่านผู้ชมเนาะหน้ามันเหงื่อแตกนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บคุณพอลี่สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าคุณพอลี่ฝันดีอีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบาแอมเราทงก็เลยมาติดตามครับแอดมินไอ
แมนนะคะ ค่ะ
พอเทืองสตาร์ด้าเนาะครับเนาะพอเทืองเพิ่นก็บ่ได้มาแอดมินไอมาเองครับกับทองมีสามดาวตุกตุกชาแนลครับท่านผู้ชม
<laughs>
ก็มี FC ใจบุญครับมาแต่สกลนคร จังหวัดสกลนคร มอบเงินเป็นขวัญกำลังใจให้พอลี่ครับ เนาะครับเนาะเล็กๆน้อยๆครับตามใจเพิ่นก็ให้เพิ่น อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อสาธุ
ครับครับสวัสดีครับ
ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับคุณพ่อยกให้เพิ่นเบิ่งนะครับคุณพ่อ โอ้คุณพ่อให้โชคให้หมานเนาะครับเนาะ ครับผมสาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณแม่
<laughs> สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะกับมือนี้นะคะ คุณพ่อเพิ่นกับฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ฝันอีกแล้วมีก็ต้องมาติดตามนะคะไผฝันฝันแล้วฝันอีกมีก็ต้องมาติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเนาะเพื่อที่ว่าจะบ่พลาดช็อตเด็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินกับสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาฟังเบิ่งคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันนี่แน่นอนต้องมีตัวเลขอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นโตเก่าหรือว่าโตใหม่หรือเพิ่นมาย้ำนะคะสิเป็นจังไดต้องไปติดตามพร้อมกันนะคะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีพอลลี่นะค
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้ง
สวัสดี
ะ
หนึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฝันนั่นมือคืนว่านกับมือคืนเนี่ยมันฝันมันเป็นลักษณะ ออกเลขคือสิเปลี่ยนออกในจังน้อยตัวหนึ่ง
ค่ะ
ฝันว่ามีคนเฒ่าๆซ้ำหนึ่งมาหา
อืม
แต่ว่ากับบ่แม่นว่าเป็นผีเป็นสางนะเป็นคนเฒ่าคนอาวุโส
ค่ะพ่อ
ครับ
มาหาหรือว่า ซื้อเลขในเด้อเพิ่นว่าคือว่าจักสี่ละ
ครับ
อืม
ตัวใดหนอนี่หนอก็เลยถาม เอา30เพิ่นว่า
30
30
โอ้
30ตัวเดียวบ่ต้องกลับเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็เลย มามันแม่นอยู่ว่าหยังมันสิมาตั้งแต่ตัวใกล้ๆตัวเก่าแท้ก็พ่อใหญ่ก็เลยว่า ก็คิดไว้เนาะ
ค่ะ
บ้านมื้อคืนนี่ พ่อใหญ่ฝันเองคือฝันว่าเขาให้พ่อใหญ่นี่บังคับให้พ่อใหญ่ซื้อเลข
ค่ะพ่อ
อืม
สิให้ซื้อตัวใดหนอว่าซั่น มันบ่ฮู้ตัวซื้อใดว่าซั่นก็คือจะเป็นเฮือนห่างๆนะ
ครับผม
เป็นเฮือนห่างๆก็เลยว่าสิให้ซื้อตัวใดล่ะเลขว่าซั่น สิบอกคันบ่ฮู้ซื้อสิบอกซื้อเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะพ่อ
ซื้อตัวใดว่าซั่นซื้อ13ว่าซั่นอ้าว
อืม
เอ้า
อิหยังตัว30มา13 นี่สมาเป็นจังซี่ว่าก็เลยว่า
<laughs>
ครับ
คืนมื้อวานนี่ว่า03มื้อคืนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
13ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยสะดุ้งขึ้นมา เลขหยังสิมาเวียนตั้งแต่3สิบ่ถิ่ม3จักเทื่อแท้พ่อใหญ่ก็เลยคิดไว้
ครับ
ค่ะพ่อ
ก็เขียนไว้
อืม
พ่อใหญ่ก็ตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้อย่าหลง
ค่ะ
ให้แม่ใหญ่เขียนใส่มือให้แม่ใหญ่ว่าหาหลงซื้อให้ในเด้อนี่ว่า13กับ03 นี่ว่า
พวกเขียนคือตัวเก่า
ครับสองปองนี่ล่ะ
โอ้30แหม
โอ้30ครับผม
30
13บ่ครับคุณพ่อ
13 กับ30
อืม ครับผม
ค่ะพ่อ
ถ้าเป็นเลข3ตัวจะเป็น131อ้วน313
313
ถ้าเป็น3ตัว
ครับ
นะคะ พ่อแต่ว่า
คาดว่าคือสิ3เป็น313นี่ล่ะคันเล
30นี่ก็เลข ตัวความฝันเก่าพ่อเดะ
ขความผันเก่ามัน03
แม่ค่ะ309นะพ่อไอ้โต๊ะข้าวต้มอะนะพ่อ
นั่นล่ะ
อืม
ก็ว่ามันก็สะ
เหมือนเพิ่นมาย้ำพ่อ
มันก็บ่ตัว09น่ะบ่เห็นมาย้ำตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
มาย่ำ 30
มันก็มีแต่3อย่างเดียวนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะพ่อ
131
มันมีแต่3อย่างเดียว
หึ
เลขสามตัว131
131เนาะพ่อเนาะ
131คัน3ตัว
131นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อันโต๊ะ28กับ29นั่นบ่ได้มาย่ำบ่
บ่มาไกลเลยแต่มาไกลๆเข้าๆอยู่แต่ว่าหั้นบ่ชัดเจน
อืม
อืม
เข้าๆอยู่ก็คือสิเป็น 81แต่บ่เป็น
ครับ
มี
28
ฟันซ้ำนี่บ่คะพ่อ
เท่านี้
เดี๋ยว
โอ้
หนูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะพ่อเนาะหนูขออนุญาตเขียนจะข่าวให้ FC เพิ่นเบิ่งนะคะ
ครับ
มันมีโตมาใหม่เนาะ
อืม
พ่อเนาะเป็น1330นะคะแล้วก็131เนาะพ่อเนาะ
เออ
นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มัน28 29ก็ท่าไว้อยู่พอลี่
ก็อยากท่าอยู่ดอกหังสิเป็นท่าก็ท่า
อ่า
<laughs> ท่าไว้เนาะ
อยู่
แต่หังบ่เน้นมันบ่
กะกันไว้เนาะ
แต่ว่าคันเน้น
อืมกันไว้กันไว้แอดมินไอเขียนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ก็คือให้เน้น30
อืม
30
อืมเน้น
เน้นเลยละ
อืม
30
หนูว่ามีปากกา
30
ปากกาแดงมาวงไว้นะอันนี้ดิอันครับอันตุกตุกชาแนลนี่
แดงไหมพ่อ มีแต่ปากกาแนวนี้
อืมครับผมครับผมในกระเป๋าในกระเป๋าเด้อตุกตุก
หนูกะหันบ่ได้ซื้อไว้ กระเป๋า
นั่นในกระเป๋าอีกอย่าง
เดี๋ยวลบเดี๋ยวจังให้คุณพ่อสู้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็มากันหลายช่องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมในตรงนั้นด้วยครับเนาะ
โดย ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมโดยความฝันคุณพ่อนะคะก็ได้ฟังจบไปแล้วนะคะเนาะ ต่อไปนี้นะคะมิ่งขออนุญาตนะคะโซเลนะคุณพ่อนะคะโซเลแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ในช่วงแรกนะคะก็ได้ปล่อยให้คุณพ่อเว้าอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตโซเลนะคะสอบถามตัวเลขเพิ่มเติมนะคะว่าเป็นมาจังใดหยัง รายละเอียดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูรบกวนคุณพ่อถือให้แน่ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะ โดยเลข30หรือว่า03นะคะท่านผู้ชมจะเป็นเลขตัวเก่านะคะบ่แม่นเลขตัวใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะ บ่แม่นเลขตัวใหม่ FC ลังทันอาจจะว่าเอ๊ะพอเลขคือหลายแท้หยังสี่นะคะเลขตัวเก่านะคะท่านผู้ชมตัดออกมาจาก309แต่ว่าเพิ่นมาย้ำแต่30ตัวเก่า0บ่ได้มาย้ำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับครับ
ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งแล้วก็มีเลขที่มาใหม่ก็คือ13แล้วก็131ส่วน2829นะคะท่านผู้ชม2829คุณพ่อว่าเพิ่นบ่ได้มาย้ำแต่ว่าก็ อาจจะกันไว้แน่จักหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะกันไว้แน่นะคะ
มันบ่แม่นไดหนูคิดนะ ตัวนี้มัน313
โอ้313บอกค่ะพ่อ
ครับ
ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะแก้ไขตัวเลขสักแป๊บหนึ่งนะคะ313นะคะบ่แม่น 131นะคะท่านผู้ชมแอดมินขออภัยหลายๆนะคะ
ครับผม
313
แม่นค่ะ
313 313 โอ้ขึ้นเนาะครับเนาะ
เลข 13ว่า13ก็ว่าได้
อืม อันคุณพ่อเป็นผีบ่มาหา
นะคะ
ก็ว่าคือเป็นคนคือเป็นผีคือบ่ฮู้หน้าฮู้ตากันจักเทื่อน่ะนะ
อืมครับครับครับ
ก็เลยมันมาผันแล้วมันสะดุ้งขึ้นก็เลยว่าป้าเกี่ยวกับเลขซะว่าสิยับเนาะก็คิดว่า
อืม ครับครับ
หมายว่ามันก็บ่ไกลกันดอกตัวนั้นมันก็309ดอก
ครับ
ตัวนี้มันก็30มันก็อาจมันสิตัดเก้าออกบ่จังว่า
เพิ่นมาว่าจังไดแหน่ครับคุณพ่อมาว่าจังไดอีกแหน่
ตัว30นั่นก็สิอยากให้เน้นนั่นมันคือจังเพิ่นว่าอัน เลขนี่มันสิออก30ว่า
โอ้เพิ่นว่าเลย
ว่าเลยจังซั่นซื้อ30 เด้อ
อืม ครับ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 
แต่ว่าก็เจ้าอยากให้เน้น30นั่นนะ
ครับผม
อืม เน้น 30
13นี่ก็ยังบ่ทันอยากให้เน้นแห้งปานใดแต่ว่าให้ซื้อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่ให้เน้นแห้งคือ 30
ค่ะพ่อ
ค่ะ
หนูขอสอบถามชัดเจนเนี่ยค่ะพ่ออันนี้เป็นตัวเน้นก็จริงแต่ว่าพ่ออาจจะมักตัวอื่นคันแม่นมักเน้นๆชุดเดียวเลยพ่อมักตัวใดคะพ่อ
30ตัวเดียว
ก็คือ 30 ตัวเน้นแม่นบ่คะพ่อ
30 นะครับ
ตัวเน้น30
ส่วนตัวรองก็คือ 13เนาะพ่อเนาะ
คันแม่นซื้อ ก็หนักแห้งคือ30
อืม
30
30
30
ครับ
นะคะท่านผู้ชมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะกว่าที่ว่าพ่อจะมัก30นะคะเพราะว่าเพิ่นมาย้ำนะคะท่านผู้ชมในความฝันแรกนี่พ่อเพิ่นฝันเกี่ยวกับข้าวต้มมัดเนาะพ่อเนาะ
ก็ต้มมา
ข้าวต้มมัดนะคะ
ครับ อืม
พ่อเพิ่นก็ตีออกมาให้เป็น309นะคะเลข9เลข6ตัวเดียวกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาย้ำ09หรือว่า39เพิ่นมาย้ำ30พ่อเพิ่นก็เลยขึ้นมัก30นะคะ
มัก 30แต่ 39ก็ซื้อคือกันนั่นล่ะ
เน้นๆเลย
ครับผมอืม
ซื้อท่าไว้
กันไว้เนาะพ่อเนาะ
กันไว้
นะคะ
อืม
เป็นมี3013นะคะเลข3ตัวก็คือ313ก็ตัดเอานะคะท่านผู้ชมเนาะ เลข313นี่ค่ะมันตัดเลนก็ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ33นะคะท่านผู้ชมเลขเป่านะคะเลขเป่า1331ก็มีแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะคันแม่นไผสิเอาไปเสี่ยงโชคนะคะกะ เป็นชุด2ตัวเนาะท่านผู้ชมเนาะขึ้นบนเฮาก็ลงล่างนํนะคะ ไปเฮาก็กลับนํนะคะ หรือว่าไปกลับนั่นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่เป็นตัวเลขนะคะ ของประจำงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะพ.ศ. 2565นะคะสำหรับความฝันของพอลลี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้แอดมินอันนี้คือหน้าล่าสุดนะคะท่านผู้ชมที่แอดมินเขียนสรุปให้นะคะ เพราะว่า FC อาจจะว่าพอลลี่เลขหลายแห้งไหน อาจจะ ซื้อได้บ่เบิดอีหยังสี่นะคะเล่นนำบ่เบิดนะคะมินสรุปออกมาให้แล้วนะคะ นี่คือตัวเลขล่าสุดนะคะท่านผู้ชมที่พอลลี่นะคะสินำไปเสี่ยงโชคนะคะ ของ ประจำงวดวันที่2นะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวอื่นนะคะที่แอดมินบ่ได้เขียนลงพอลลี่เพิ่นกะสิเอาเป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะขอบคุณพอลลี่หลายๆนะคะขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ให้แนวทางกับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
FC ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
กะ สำหรับคลิปนี้นะคะคันแม่นไผมักนะคะมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสตาร์ดาชาแนลไอสตาร์ชาแนลนะคะแล้วก็ช่องบอยแอมรอทงแล้วก็ช่องพี่ทอมมี่สามดาวนะคะ ที่พามาหาตัวเลขในมือนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของทั้ง4ช่องนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอ็มมี่ก็ต่อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวั
ั
ะ
สดีคร
บสวัสดีครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับพ่อลีสวัสดีครับ